ไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวก็หายไปคนหรอก
พ่อไม่ต้องห่วง เดี๋ยวดุมเสียสละไปเป็นเพื่อนปู่เอง
เออดี งั้นแกไปฉันอยู่นี่
ปู่อยู่นี่ดูแลทุกคนที่นี่ด้วย
ได้เลย
อย่าเนียน อย่าเนียน ก็บอกไปเป็นช่วงก็ต้องไปด้วยกันสิ บอกแล้วไงจะออกไปเป็นเพื่อนก็ต้องไปด้วยกัน
จะโดนฆ่าไหมอ่ะ
สองคนนี้ จะไหวไหมเนี่ย รับทีสิ อะไรวะ โอ้ย ป่านเนี้ยเมียฉันมีผัวใหม่ไปแล้วปาร์ตี้บ้าบออะไรวะตั้งแต่เมื่อคืนโอ้ย
พ่อเมื่อกี้แดดูที่หน้าต่างอ่ะไม่เห็นเขาเรียกช่างมาซ่อมรถเราเลย
มันอะไรกันนะกันหนาวันเนี้ย
พ่อเราเรียกตำรวจเลยไหมแล้วก็พอตำรวจมาแล้วก็ติดรถเขาไปหาแม่เลย
เออลูกพ่อนี่ฉลาดจริงๆเลยเออดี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  โทรศัพท์เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจ คือดิฉันมีเรื่องจะแจ้งความนะคะ อ้าว
ตำรวจเขาว่าไงอะพ่อ
แบตหมด
อ้าวโอ้แบตหมดก็ชาร์จดิพ่อ
สายแบตอยู่ในกระเป๋าแม่แก
โอ้พ่อ
พ่อขอโทษ
พี่ดาวโทรศัพท์พี่ดาว
ไหนสิ
ไหนอะ
เอา
อุ้ยไม่มีอะพ่อ
นี่ก็ไม่มี
ถ้ามันไม่มีอะแสดงว่าต้องมีคนมาแอบเอาไปแล้วแน่เลย หรือว่ามันเป็นแผนของคนดำเกิงเขาตั้งใจจะฆาตกรรมบ้านเรา
เขาจะมาฆ่าเราทำไมเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยลูก
เขาอาจจะแค้นไงพ่อแค้นที่เรามานอนบ้านเขาฟรีอะ
ฮะ งั้นพวกเราก็ตกอยู่ในอันตรายดิ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย โอ๊ย อะไร เดี๋ยว เขาจะฆ่าเราทำไม เขาก็คิดค่าเช่ามาสิ
เขาอาจจะคิดว่าเราไม่มีเงินไงพ่อแล้วเขาก็ฆ่าเราเอาอวัยวะข้างในเราไปแล้วก็เอาไปขายตลาดมืด
ไอ้แด หยุดมโนสักทีจินตนาการเวอร์เกินไปแล้วเราอะ หาทางโทรหาตำรวจให้ได้ก่อนดิ
เออพ่อแดจำได้ว่าแดเคยเห็นพี่อุ๊ดกับพี่อีทอะเขามีโทรศัพท์
เหรอ
เราไปเอากันไหม
เออเราไปแอบเอาโทรศัพท์มันไปโทรหาตำรวจกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เราก็จะไปกันอย่างตัวเปล่าเนี่ยเหรอ
เออ
อยากตายไง
โอ๊ยพ่อเราจะรอดไหมอะแดกลัว
รอดรอดสิลูก อย่าให้พ่อต้องตายอเนจอนาถในร่างแม่แกเลย
นี่คือเราจะตายจริงๆเหรอ เราจะตายจริงๆเหรอ
โห พ่อพูดเล่นพ่อพูดเล่นเรารอดลูกเรารอด แล้วตะกี้ที่พ่อพูดอ่ะแกไปฟ้องแม่แกนะพ่อพูดเล่น
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับคุณพลอยใจเย็นครับ
หนีไปลูกหนี
หนีจะหนีจะหนีจะหนีคุณจะหนีไปไหนครับคุณพลอยอย่าหนีจะหนีไปไหนครับ
หนี ปล่อยนะ ไอ้บ้าไอ้โรคจิตทำไมแกต้องฆ่าพวกเราด้วย
คุณ เข้าใจ ผิด
เข้าใจผิดอะไรเราแม่มีดในครูมาสู้มันแล้ว
ครัวอยู่ไหนครัวอยู่นี่
ไปเร็วหามีด
มีด
นี่มีดนี่ไง
โอ้มีดอะมีดอยู่ไหน ฮะ
ทำไมทุกคนมาอยู่นี่อ่ะ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
แม่แต่บนหน้าเค้กนี่หน้าเหมือนแม่เลยนะ
นี่มันอะไรกัน ทุกคนสมรู้ร่วมคิดกันเหรอ อย่าเข้ามานะ
คือ อาดำเกินเขาอยากจะทำเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนะพลอยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่บอลห้ามแล้วก็ไม่ฟัง แล้วอาก็ไม่ยอมให้บอกเลยพอใครเข้ามาอาก็ไม่ยอมให้ออกไปไหนกลัวจะไปบอกนะพลอยอะครับ
นี่คุณต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณต้องตั้งใจทำเค้กขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ผมแอบชอบคุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
อ๋อ ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ นี่คือภรรยาเก่าของคุณอา ผมก็ว่าแล้วคุณหน้าคล้ายน้าพลอยนี่เอง
คุณทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอ
คุณครับ ความรักสำหรับผม ทุกๆเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่เสมอ
แล้ว ที่อูดอีทเอาอะไรไปฝังตอนดึกๆอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเค้กก้อนแรกที่พวกเราทำกันนะครับ คือมันออกมาไม่สวยก็เลยไปฝัง
เอาแล้วเสียงร้องโหยหวนตอนกลางคืนนะคะ
อ๋อ คือ เป็นเสียงอาเองอะครับคืออารู้สึกว่าอาตั้งใจทำเค้กก้อนนี้มากแล้วพอมันออกมาห่วยแตกมันออกมามันไม่ดี อาก็เลยเสียใจ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว ไอ้ที่รถเสียไอ้ที่โทรศัพท์มือถือหายก็ฝีมือคุณอีกใช่ไหม
ใช่ครับคือ ก็ผมพยายามถ่วงเวลาผมไม่อยากให้คุณ ไปจากที่นี่ก่อนที่เค้กของผมจะเสร็จนี่ครับ
อืม
ป้า
แล้วตอนทุกคนออกมาต้อนรับอะค่ะ หนูเห็นพี่อีทเขาถือมีดออกมาด้วยอะ
อ๋อ ตอนนั้นอีทกำลังรับประทานสเต็กอยู่นะครับ
คุณพลอยครับ เค้กก้อนนี้ ผมตั้งใจทำให้คุณพลอยมากเลยนะครับ ลองทานดูสิครับ หวานเหมือนหน้าคุณพลอยเลย
หวานเหมือนหน้าฉันเนี่ยนะ ทำแต่เรื่องเนาะ ชอบฉันมากเลยเหรอ รู้ไหมว่าคนเขากลัวกันแค่ไหนเนี่ย
ทำได้ครับทำได้ครับคุณพลอยทำได้เลยผมเต็มใจครับดีครับดีดี
เขากู้กันทั้งบ้านเลยฮะ ยังจะยิ้มอีก
ทำสิครับ ดีครับแรงกว่านี้ดี
บ้าเลย
ความรักทำให้คุณไม่เจ็บว่ะ
ใช่คุณพลอยครับขอตรงท้องเลยครับผม
ได้
ตรงท้องครับตรงท้องครับ
พี่ไม่เป็นหัวหน้าหรอครับ
ดีครับ
เออว่ะ
คุณพลอยครับพอแล้วครับ
พอกันครับพอกันครับพอกันครับ พอกันครับ
นี่ก็อืดแล้วครับคุณพลอยครับ
อย่าห้ามครับ ทุกคนอย่าห้ามถ้าการกระทำครั้งนี้ คุณพลอยทำแล้วคุณพลอยชอบถือว่าผม ยอมให้คุณพลอยทำเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดก็แล้วกันนะครับคุณพลอยกระทืบผมอีกครับ
อย่ามาห้ามฉัน งั้นฉัน ต่อนะ
โอ้ย เอาเลยครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับผมเป็นความสบายใจของนายครับเชิญเลยครับผม
พี่หาผมครับ
เอาเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ เราสักหน่อยไหม เราก็สักหน่อยไหมเราก็สักหน่อย เราก็สักหน่อยไหม ได้ครับ เราสักหน่อยไหม เราก็สักหน่อยไหมเราก็สักหน่อย เราก็สักหน่อยไหม
ไอ้ดุมมันกำลังเครียดอยู่แหลมตุ้มจิ๋วปู่เสือก
บ้านมึงขายยาอยู่ใช่ไหมขายยาไวก้าด้วยเปล่าวะ
เมื่อกี้คุยอะไรกับเพื่อน บอกปูมาดิ
แกไม่มีสิทธิ์มาโกนขนฉันเล่น
ก็ร่างกายแดงไม่มีอะไรน่าเกลียดร่างกายพี่ดาวนี่
อันนี้มันพัสดุของดุม
แม่แกแอบสั่งของแล้วใช้ชื่อแกใช่ไหม
ของดุมจริงๆ
โอ้ยขอบใจจ้ะลูก
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
นี่คุณกดผมจนขนาดเลือดสูบฉีดขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมแม่ยืนท่านั้นน่ะ
เราคือครอบครัวตัวสลับ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงหัวใจ เปิดให้กว้างคิดให้ดีเข้าไว้เลิกมองโลกในแง่ร้ายยึดมั่นในทำความดี ครอบครัวตัวสลับ